สุภาษิตบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นน้ำพุแห่งชีวิตเพื่อให้คนหลีกจากบ่วงมรณาได้ความยำเกรงพระเจ้าจะทำให้ชีวิตของคนนั้นปลอดภัยน้ำพุแห่งชีวิตน้ำพุเกิดขึ้นที่ไหนเนี่ยทำให้ที่นั้นไม่แห้งแล้งจะมีชีวิตเกิดขึ้นความยำเกรงพระเจ้าทำให้ชีวิตมั่นคงปลอดภัยจะช่วยเขาให้พ้นจากกับดักจากบ่วงแห่งความมรณากับดักแห่งความตายก็คือเขาจะไม่ต้องตายก่อนเวลาอันสมควรคาเล็บและโยชูวาได้ยำเกรงพระเจ้าผู้สอดแนมสิบสองคนถูกส่งไปมีสองคนยำเกรงพระเจ้าอีกสิบคนไม่ยำเกรงพระเจ้าสิบคนในที่สุดตายสองคนเนี่ยรอดและสองคนนี้ได้เข้าสู่แผ่นดินคานาอันแล้วก็ลูกหลานของเขาก็ได้รับพระพรอย่างมากมายคนที่ยำเกรงพระเจ้าจะรอดพ้นจากกับดักแห่งความตายในโลกนี้และพ้นจากกับดักแห่งความตายในโลกหน้าด้วยความยำเกรงพระเจ้าจะทำให้คนนั้นมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยการอวยพรจากพระเจ้าข้างในจะเต็มไปด้วยสันติสุขในพระเจ้าทั้งข้างนอกจะเต็มไปด้วยพระพรซึ่งมาจากพระเจ้าและโดยความยำเกรงพระเจ้านั่นเองจะช่วยเขาให้พ้นจากกับดักแห่งโลกนี้ซึ่งพยายามดึงคนทั้งหลายให้พบกับความทุกข์ความโศกเศร้าและก็ความตายแต่กับดักเหล่านั้นใช้ไม่ได้กับคนที่ยำเกรงพระเจ้าดังนั้นวันนี้ให้เราเลือกตัดสินใจทำสิ่งต่างๆแบบยำเกรงพระเจ้าเถิด